คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ 11 สิงหาคม 2564 ครับวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดครับ ของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 สไลด์แรกของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังวันนี้ ก็จะมานำเสนอพรหมลิขิตพรหมลิขิตให้เลข 5 กับเลข 9 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 56 59 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 96 90 3 ตัวมี 053 859 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 261 ถูก 61 แล้วก็ถูกตัวกลับ 621 นี่ก็คือผลงานของพรหมลิขิตงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้พรหมลิขิตจะให้ถูกติดต่อกันหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วย แค่อย่าขาดกำลังใจเสียอะไรก็เสียได้ของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ให้เลข 2 กับเลข 4 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลข 5 กับเลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 261 ถูกเลข 1 ถูกหลักหน่วยของท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมา ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยคนเหนือดวงงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ให้เลข 7 กับเลข 8 ตัวเดียวให้เลข 7 3 ตัวมี 4 7 1 4 8 1 5 8 1 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 9 กับเลข 4 ตัวเดียวให้เลข 9 2 ตัวให้ 91 92 96 41 42 46 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้ 96 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 69 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับนี่ก็คือผลงานของคนเหนือดวง เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดัง งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ครับทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 47 48 57 52 97 98 ระวัง 17 ชุดทอง 597 598 สำหรับตัวเลขที่นำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับ เพื่อให้กำลังใจทางช่องทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ